ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັນອີກແລ້ວເນາະກັບຊ່ອງ Pet Channel เนาะ เป็ดนั่นเองเนาะ มื้อนี้ก็จะมาอ่าเฮ็ดຂົ້ວມີ່ເນາະພີ່ນ້ອງ มาเฮ็ดຂົ້ວມີ່ແບບລາວນຳກັນເລີຍເດີ້ເນາະ ວິທີຂົ້ວບໍ່ຍາກເນາະ ໄປຮັບຊົມນຳກັນຂົ້ວນຳກັນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປກັນເລີຍ
ก็ดีเนาะเมนูนี้บ่ยากพี่น้องเด้เออก็ประมาณนี้แหละเนาะใส่หน่อยใส่หลายก็แล้วแต่เนาะอ้าวมื้อนี้จะคั่วมีหนึ่งเกือบหนึ่งกิโลเนาะเก้าขีดเนาะเกือบฮอดกิโลหนึ่งเนาะหลังจากที่เราใส่น้ำมันแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลพี่น้องเฮ็ดแบบบ้านๆเด้อเนาะบ่ได้เตรียมอีหยังโซให้เบิ่งอีหยังอันว่าใส่หยังแด่เนาะอันนี้ก็ข้าพเจ้าก็สิใส่สองอันนี้แหละเนาะเฮาก็เอาเฮ็ดไฟอ่อนๆเนาะเวลาเฮาเกี่ยวเจียวน้ำตาลนี่ให้มันแดงพี่น้องเออท่านผู้ชมเจียวให้มันแดงคั่วใส่น้ำมันนั่นแหละใส่สองทัพพีอันนี้เนาะหรือว่าสองอ่าจองบ่ <laughs> จะใส่สามก็ได้เนาะแล้วแต่เฮาดอกอันนี้นะเนาะเฮาคั่วให้มันแดงซื่อๆเนาะคนไปเรื่อยๆนะยันมันจะไหม้ก็จะมันแน่ที่จริงเขาใส่น้ำตาลแค่น้ำเออบ่แม่นเขาใส่น้ำมันที่จริงเขาใส่น้ำมันแค่ทัพพีหนึ่งก็ได้เวลามันถึงความร้อนมันก็จะเป็นแบบนี้นะเคี่ยวขุ่นเคี่ยวไปเรื่อยๆเฮ็ดไฟอ่อนๆเนาะหลังจากนั้นก็เอากระเทียมที่เราทุบไว้หั่นมาใส่ว้าวหอมแล้วเนาะกระเทียมหอมแล้วพี่น้องใส่น้ำลงไป น้ำก็จะประมาณครึ่งลิตรหรือว่าใส่หกร้อยมิลลินี่แหละเนาะ กระเบื้องมีของเฮาพร้อมท่านพินอันนั้นท่านผู้ชม มีของเฮามันอ่อนหลายบ่เนาะมีหรือว่าเส้นมีเส้นเฝอที่เฮาซื้อมาถ้าว่ามันแห้งเนาะมันแห้งเนาะมันถึกลมมันจะแห้งเนาะเฮาเฮาก็จะได้แช่น้ำหั่นแหละพี่น้องอืมเฮาก็ทราบว่าเฮาใส่หลายมันสินั่นโพดเฮาเบิ่งมีคันว่ามีเฮาแข็งเฮาก็ใส่น้ำเอาหลายเอาเนาะถ้าว่ามีเฮาแช่น้ำมันอ่อนแล้วก็บ่จำเป็นที่จะใส่น้ำหลาย เนาะ บัดนี้เฮาก็เร่งไฟได้เนาะเมื่อกี้นี้เป็ดอ่า เมื่อกี้ครับ เมื่อกี้นี้ข้าพเจ้าเฮ็ดไฟอันนั้นเฮ็ดไฟอ่อนเนาะบัดนี้เฮาเฮ็ดเร่งไฟก็ได้เนาะให้มันฟด ให้มันเดือดไวๆล่ะ นี่เฮาก็ได้เวลาปรุงแล้วพี่น้องเวลาปรุงของเฮาแล้วเนาะ อือฮึ เฮาก็จะใส่อีกเพราะว่าเมื่อกี้นี้เฮาเจียวมันแล้วความหวานของมันก็จะหายไป ซ้ำนี่เนาะนี่ นี่ โอเคเนาะโอเคแบบนี้ ใส่ผงนัวเนาะแป้งนัวเนาะ ตามใจมักเด้ออันนี้ก็จะใส่โบโบเต็มโบเต็มดีเนาะคือว่าครึ่งอะไรเนาะ โอเค ใส่ตามใจเนาะผู้ใดมักนัวหลายก็ใส่หลายเนาะพี่น้องเนาะ เกลือของเฮาก็สิประมาณนี้เกลือเนาะหนึ่งบวง หนึ่งช้อนโต๊ะนั่นเองหนึ่งบวงสดแกงเนาะ ตอนเอาเส้นใส่เขาจะเล็งไฟอยู่เนาะใส่ซีอิ๊วฝาเขียวก็ได้หรือว่าแม็กกี้สีเหลืองก็ได้บ่เป็นหยังเนาะ นี่ โอเค น้ำปลาก็ใส่เนาะหนึ่งบวงสดแกงคือกัน นี่ หนึ่งบวงสดแกงพี่น้องน้ำปลาเช่นกันเนาะ พี่น้องมันฟดหลังจากที่มันเดือดดีฟดดีแล้วเราก็จะเอาเส้นหมี่ของเราที่ล้างน้ำหั่นใส่เนาะ นี่ แต่ว่าเส้นหมี่มื้อนี้นี่นะมันแข็งแดแล้วก็เลยว่าแช่น้ำให้มันอ่อนเนาะ มีอันนี้ท่านผู้ชมอาจจะเอ่อเคยบ่แบบว่ามันแห้งแล้วเราเอาไปตากแดดเนาะมื้อหน้าเนาะจะเฮ็ดให้เบิ่งเด้อเนาะ สามารถเก็บกินได้ดนเนาะอันนี้ เดี๋ยวมื้อหน้าเนาะ มื้อหน้าข้าพเจ้าก็จะซื้อแล้วจะมาเฮ็ดให้เบิ่งท่านผู้ชมเบิ่งเนาะเพื่อจะท่านผู้ชมก็อยากเก็บไว้กินดนได้ เนาะในกรณีที่ว่าเราบ่ได้อยู่ใกล้ในเมืองหรือว่าออกบ้านไปบ่ได้เราสามารถเก็บตุนไว้ในบ้านเราได้เนาะ หรือว่าเราจะ เอาไว้ไปต่างประเทศเนาะ ข้าพเจ้าก็เคยเอาไปเด้ตอนนั้นไปจีนเนาะเอาแห้งตากแห้งไป ตากแห้งไปแล้วก็เอาไปคั่วไปเฮ็ดแช่น้ำแล้วก็เอามาลวกเฮ็ดก๋วยเฮ็ดเฝอกินพี่น้อง เด้มันก็จะประมาณนี้เร่งไฟได้เลยเนาะ ตอนนี้ ให้มันทั่วกันเนาะ โอเค
บ่ได้เฮ็ดเข้มบ่ได้เฮ็ดสีแดงหลายถ้าว่าบางท่านเพิ่นอาจจะเฮ็ดคั่วขายเฮ็ดสีแดงเราก็จะเคี่ยวน้ำตาลให้มันเป็นเข้มข้นพี่น้อง นี่
เดี๋ยวมันก็จะแห้งเองน้ำมันเนาะเด้ มันก็จะซึมเข้านี่ คั่วจนน้ำแห้งก็ได้หรือว่าเราจะเท้าออกก็ได้เราจะตักเอาเส้นนี้ออกก็ได้มันก็ได้คือกัน อันนี้มันจะคั่วให้มันแห้งเลยเนาะ แซ่บ <laughs> เราอยากเฮ็ดอ่าเส้นแบบอ่อนหรือว่าแนวไหนเราก็ใส่น้ำเอาตามใจนั่นแหละพี่น้องเนาะบ่แม่นตามใจได้เนาะใส่เพิ่มน้ำเนาะอันนี้ สำหรับเส้นนี้ก็พอดีเนาะที่ว่า โอเคมื้อนี้เด้ แห้งและสุกแล้วเนาะ ปลามันเย็นแล้วเราก็จะมาเฮ็ด นั่นมันเนาะ คั่วเอา คั่วอ่อนแน่เนาะโอเคแล้วแล้วเนาะผัดหมี่ของเราปิดไฟ เราป้าให้มันเย็นก่อนแล้วเราจะเอาไปใส่ชามหรือว่ากะละมังหั้นนะพี่น้องเราก็จะซาวเฮ็ดยุเฮ็ดเป็นให้เป็นเส้นสวยงามเนาะ ปลามันเย็นก่อนเนาะ ปลามันเย็นก่อน ใส่กะละมังไว้ให้มันเย็นพี่น้องมื้อนี้อาจจะคั่วอ่อนแน่เพราะว่า เส้นหมี่มันอยากอ่อนเนาะปกติเราซื้อมาแล้วเราล้างเลยนะเราจะใส่หกร้อยมิลลิลิตรเนาะธรรมดาเนาะเราก็ต้องลดลดลดลงเด้อ อาจจะเป็นห้าร้อยมิลลิลิตรหรือว่าสี่ร้อยห้าสิบก็ได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวป้ามันเย็นเนาะพี่น้องป้ามันเย็นแล้วเราจะมาเฮ็ดมันจะเป็นเส้นสวยงาม อ่อนดีเนาะให้เด็กๆน้อยกินโอเคเนาะ บุญยิงท้องเนาะ <laughs>